เอาละครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival นะครับในโหมดเล่นเป็นไดโนเสาร์นะครับหรือว่า Play As Dino นั่นเอง ตัวนี้ก็สามารถนะครับไปโหลด mod ได้เลย พิมพ์ตามนี้เลยครับผม เวลาจะเล่นก็ต้องยอมตายก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกด Enable นะครับ Play As Dino โอเค ก็สามารถเล่นเป็นไดโนเสาร์นะครับได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอส เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อหรือว่ากินพืชนะครับได้หมด ไดโนเสาร์บินได้ก็มี พวกที่อยู่ในน้ำที่เราไม่สามารถจะจับได้ก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีพวกแมงป่องทะเลนะครับหนึ่งตัว แล้วก็จะมีเอ่ออะไรเนี่ยแมงดาครับหนึ่งตัวที่เราไม่สามารถจับได้ ก็สามารถเล่นได้เช่นกัน เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นแมงป่องทะเลก่อนก็แล้วกันนะครับผม จัดไปครับ อ๋อวิธีเล่นนะครับให้กด N นะครับผมในการเล่นโอเคได้เลย ลงน้ำก่อนไหมหรือว่ากดได้เลย กดเลยแล้วกันครับผม มาแล้วครับแมงป่องทะเลครับผม โอ้แจ๋วเลยครับ อยู่ในเกณฑ์ไวเลยนะครับโผล่มาก็ level up กันเลยทีเดียว ขอ up speed ก่อนก็แล้วกันครับผม speed ตอนนี้ไปหนึ่งร้อยสิบห้ามีตัวอะไรให้ฆ่าบ้างหรือเปล่าเนี่ย ลงน้ำไวไหม เวลาลงน้ำจะกด shift ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าอยู่บนบกเมื่อกี้ก็กด shift ได้ครับผมวิ่งไวใช้ได้เลย ไม่มีตัวอะไรให้ฆ่าเลยครับบริเวณนี้ไปไหนกันหมดไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเจอดีโลแล้วนี่หว่า เดี๋ยวจัดการดีโลกันเลยครับผม ตอนนี้ค่าพลังของเรานะครับ มีเลือดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยอ่า speed ก็หนึ่งร้อยเช่นกัน เมื่อกี้ผมเพิ่ง up ไป ตอนแรกมาหนึ่งร้อยนี่ครับผม จัดการดีโลก่อนเลย เป้าหมายตัวแรกของเราไม่แน่ใจว่าเราจะสู้ดีโลได้หรือเปล่านะครับผม เข้าไปเข้าไปต่อยมันก่อนเลยหนึ่งที จัดไปจัดไปสู้ไหมสู้ไหมเฮ้ยไม่สู้อ่ะ เฮ้ยดีโลไม่สู้ครับสลบไปแล้วด้วยครับผม โอ้โหกระจอกมากๆไอ้น้องนี่นี่จิกไปจิกไป เฮ้ยแป๊บเดียวเราเหนื่อยเลยครับ เดี๋ยวขอ up stamina ไปก่อนเลยครับผม เอาไปที่สองร้อยยี่สิบโอเค จิกไปจิกไปจิกไปเลยครับผมอ่าอูไม่ตายว่ะโคตรอึดครับ ตายยากมากๆ แสดงว่าเราน่าจะต้อง up damage นะครับ damage หนึ่งร้อยของเรานี่โคตรเบาเลยครับ ตอนนี้ผม up ไปเก้าร้อยแล้วครับผม มาดูกันว่าเก้าร้อยจะแรงขนาดไหน นี่เรียบร้อยโอเค เก้าร้อยพอได้แต่ว่าหนึ่งร้อยนี่ไม่ไหวเลยครับผม อัด damage ไปรัวๆเลยดีกว่า damage ตอนนี้ผมอัดไป สามพันสามร้อย นะครับ มันค่อนข้างจะขึ้นเยอะไง ขนาดเลเวลน้อยนิดเดียวเองครับ ขึ้นเยอะมากๆเลย ดิโลเข้ามาน้องเข้ามา ไปต่อยมัน ต่อยมันไป ทีเดียวตายเรียบร้อย ด้านนู้นรู้สึกว่าจะมีโดโด้เพียบเลยครับ เตรียมตัวตายก็ได้เลยไอ้นกโดโด้ รอพี่แป๊บเดียว วิ่งช้าหน่อยครับผมโอ้โห จัดไปเออเอ้ยกระจุยกระจุยครับผมโอ้โหอยู่ในเกณฑ์มันเลยครับ นานๆจะได้ขี่แมงป่องทะเลสักที เดี๋ยวจะขออัพเลือดไปอีกครับผม เลือดเอาไปที่ สี่พัน เลยแล้วกันครับ stamina สักสามร้อยโอเค speed สองร้อยครับผม speed ได้แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตอนนี้รู้สึกว่าค่าหิวจะลงรัวๆเลยนะครับแล้วก็ มันไม่กินเนื้อด้วยดิ กดให้มันกินก็ไม่สามารถขึ้นค่าหิวได้นะครับแสดงว่าอีกไม่นานแมงป่องทะเลของเราน่าจะตาย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกินแต่เนื้อน่องอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม แต่รู้แต่ว่าตอนนี้มันตายแน่นอนถ้าค่าหิวเหลือศูนย์นี่ครับ ผมลงมาสู้กับปลาฉลามหน่อยดีกว่า ก่อนที่มันจะตาย ไอ้หลามมาทางนี้มา มาเจอกับแมงป่องทะเลหน่อยไหมไอ้น้องเข้ามาเลย กล้าหรือเปล่า เข้ามาเข้ามาเร็ว เฮ้ยมันไม่เข้ามาว่ะเหมือนมันจะไม่เห็นเรานะครับ แสดงว่าไม่มีตัวไหนสู้เราเลยเหรอไอ้หลามก็ไม่สู้เราครับผม จิกไปกัดไปตายเรียบร้อย เฮ้ยฉลามไม่สู้เราครับ เอาละครับทีนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นเล่นไดโนเสาร์ตัวอื่นกันบ้างดีกว่านะครับ มาเล่นเป็นบอสกันไหมบอสก็จะมีนะครับอัลฟาเล็กนะครับผมอัลฟาแรปเตอร์มังกรโดโดเล็กก็มีครับผม เมกาปิเตคัสไอพวกนี้เราเคยเล่นหมดแล้วนี่ มีตัวอะไรที่เราไม่เคยเล่นบ้างอะ ตัวที่เราไม่เคยเล่นก็จะมีคอมปี้นะครับผม ลองคอมปี้ดีกว่า โอวีแรปเตอร์อันนี้เคยขี่แล้วแต่ว่าเป็นสายพันธุ์ elite นะครับ ลองคอมปี้ก่อนเลยครับ จัดไป นี่เลยครับคอมปี้โอ้โห เท่ใช้ได้เลยครับคอมปี้เรา เฮ้ยนี่ถ้ามีแก๊งคอมปี้หลายๆตัวนี่สุดยอดเลยครับวิ่งโคตรไวอะ กระโดดได้ด้วยครับ จัดการโดโด้ก่อนเลยครับผมจัดไปเฮ้ยจิกไม่ได้ทำไมจิกไม่ได้วะอ๋อต้องกดคลิกขวานะครับคลิกขวาโจมตีครับผม คลิกซ้ายนี่โจมตีไม่ได้ต้องคลิกขวาอย่างเดียวกด C ไม่มีอะไรนะครับกัดโดโด้ยังไม่ตายเลยครับตอนนี้กระโดดกัดไปเร็ว กัดไปไอ้ตุนตัวนี้ชื่อว่าไอ้ตุนนะครับผมกัดไปกัดไปกัดไปตายไหมโอ้โหกว่าจะกัดโดโด้ตายครับ ทีนี้ก็ อัด damage ไปก่อนเลยดีกว่าครับผม damage รัวๆไปเลย เลือดมีแค่ห้าสิบเท่านั้นเองครับ เพิ่มเลือดไปรัวๆเลยก่อนดีกว่าเดี๋ยวตายไวเอาไปที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ stamina สักหนึ่งร้อยสามสิบโอ้โห stamina ผมอยากจะได้เยอะๆไงมันได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ speed ไปอีกนะครับ speed ไปสามร้อยเจ็ดสิบหกแล้วนะครับผมไปตุนลุย วันนี้ตุนขาโหดแน่นอน เฮ้ยถ้าจับตัวอื่นได้นี่แจ๋วเลยอะถ้าเล่นได้หลายๆตัวนะครับด้านบนมีตัวอะไรด้วยไม่รู้ครับผม ดูลักษณะจะคล้ายๆไทแทโนสลัดไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ตอนนี้เราน่าจะสู้ได้แค่โดโด้ครับกัดไปอู้โดโด้แป๊บเดียวโดโด้ตายเลยครับจะหนีไปไหนโดโด้โอ้โห โอ้โหมันว่ะสุดยอดเลยครับคอมปี้ตัวนี้สุดยอดเลย เล่นมันมากๆนะครับไอเต่าเต่าสู้ไหมเต่าเฮ้ยเต่า เฮ้ยเต่าสู้อ่ะเต่าสู้เหรอมาดิมาดิ มามาเข้ามาเลยเต่าเต่าปะทะคอมปี้นะครับผมมาเลยตัวต่อตัว one on one กับพี่เหรอได้เลยสบายสบายครับตัวนี้จะเป็นเต่าของผมเองนะครับผมที่ผมทำเอาไว้ ค่าพลังก็ไม่มีอะไรเลเวลหนึ่ง เดี๋ยวอัด speed ไปด้วยครับผม speed จะเอาไปที่ห้าร้อยนะครับแล้วก็เลือด เลือดต้องการที่ ห้าพัน ก่อนแล้วก็ stamina สัก สามร้อย โอเค น้ำหนักตอนนี้ไปแค่สามสิบสี่เท่านั้นเองครับผม เพิ่มค่าหิวมันก่อน เอาล่ะทีนี้ก็มาจัดการแมงป่องเฮ้ยแมงป่องกำลังไล่ควิดเอเลน่าอยู่ครับผมมาเจอกับพี่มาน้อง มาเลยมาเลยเป็นไงเพื่อนเรียบร้อยเคลียร์ เอเลน่าเล่นได้หรือเปล่าเนี่ยถ้าเล่นเอเลน่าได้แจ๋วเลยจะได้รู้ว่าเอเลน่าโหดหรือเปล่าอ๋อไอตัวใหญ่ๆด้านหน้าที่เราเห็นนี่ก็คือไททานโนสลัดจริงๆด้วยนะครับผมตัวเบลเลอร์เทอร์เลยครับ คอมปี้เราสู้ไหวไหมเนี่ย คอมปี้เราตอนนี้มีเลือด ห้าพันหกร้อยห้าสิบ นะครับน่าจะโดนกระทืบทีเดียวตาย อัด damage ไปก่อนดิ damage เอาไปที่ได้แค่ สามพันห้าร้อย นะครับไม่แน่ใจว่าจะสู้ไททานโนสลัดได้หรือเปล่า ลองกันไหมล่ะกัดตีนหนึ่งทีอุ้ยกระทืบทีเดียวกระเด็นสิบเมตรล่วงมาเลยโอ้โอ้ยเกือบตาย กระทืบทีกระเด็นโคตรไกลเลยครับ อะไรจะกระเด็นไกลขนาดนี้ไอ้น้องโอ้โหโหดว่ะ น่าจะสู้ไม่ได้กัดพาราซอก่อนนี่ตีมากไอ้ตุนเรียบร้อยเปลี่ยนชื่อไม่ได้เลยครับผม ก็ถ้าอยากจะใส่ชื่อให้ใส่ช่วงสร้างตัวนะครับไม่งั้นก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ไง อูด้านนู้นมีสไปโนซอรัสด้วยครับผม ไม่แน่ใจว่าคอมปี้เราจะสู้ได้หรือเปล่าแต่ไอทานโนสลัดนี่สู้ไม่ได้แน่นอน ลุยกับสไปโนตัวนี้ดีกว่า เข้ามาไหมเพื่อนเข้ามาไหมเพื่อน เหมือนจะไม่มีตัวอะไรตีเราก่อนนะครับเราต้องไปตีมันก่อนไงเข้ามาเลยเข้ามาเลยกระโดดไปเฮ้ยมันเห็นเราแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นเราแล้วครับ ไม่ธรรมดาแล้วกัดตีมันกัดตีมันตุนแล้วตุนลุยกัดไปกัดไปอุ้ยกระเด็น มีการกระเด็นครับเฮ้ยเลือดมันออกแล้วเลือดออกแล้วเร็วตามไปตามไปกระโดดกัดกระโดดกัดกัดมันกัดมันเป็นไงน้องอย่าหนีดิวะ แน่จริงอย่าหนีดิวะเรียบร้อยครับโอ้โห คอมปี้เราสุดยอดโอ้โหไม่ธรรมดา โอเคทีนี้เปลี่ยนตัวเล่นกันบ้างดีกว่านะครับผมโอเคครับผมทีนี้ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนตัวเป็นนกจิ๋วกันบ้างดีกว่านะครับ มุมกล้องก็ค่อนข้างจะดีนะครับในการบังคับโอเคเลยอันนี้คือด้านหน้านะครับผมแจ๋วเลยทีเดียว จัดการโดโด้พวกนี้ก่อนเลยแล้วกัน จิกไปหนึ่งทีตายไหมไม่ตายครับผมโอ้โหหนีใหญ่เลยครับจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนพี่โดกัดไปกระจุยกระเด็นเลยครับผมโอ้โห มันทีเดียวครับตัวนี้ คลิกซ้ายได้อย่างเดียวนะครับกดคลิกขวากด C ไม่มีอะไรเลยครับผม การบังคับค่อนข้างจะง่ายครับผม เล่นได้แบบสบายๆจิกไปกัดไปกระจุยเรียบร้อย ไอตัวนี้ต่อเลยจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเดี๋ยวขออัพ damage ด้วยดีกว่าครับ damage เอาไปที่ห้าร้อยแล้วกัน มาลองดูกันว่าห้าร้อยจะแรงขนาดไหนพี่โดพี่โดชาร์จไปกระจุยกระเด็นเลยครับผมไอตัวนี้ต่อตีหนึ่งที มีตัวโหดๆให้เราฆ่าบ้างหรือเปล่าเนี่ย อัดเลือดไปด้วยดีกว่า เลือดตอนนี้ไป หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง เอาอีกสักขั้นหนึ่งเป็น สามพันห้าร้อย นะครับผม แล้วก็ stamina ต่อ รู้สึกว่าค่า stamina จะลงไวแบบสุดๆเลยนะครับ จะขออัดรัวๆไปที่ หนึ่งพัน ไม่ถึงนะครับ ได้แค่ แปดร้อยยี่สิบห้า ครับผม โอ้โห ดูเหมือนว่าด้านบนนะครับ มีพาราซอนะครับกำลังต้องการความช่วยเหลือนะครับ โดนไล่โดย raptor นะครับผม จัดการ raptor แล้วจัดไป จัดการ raptor โดยด่วนเอ้ยกระจุยครับ สรุปเลยคือผมเป็นคนฆ่าพาราซอเองเหรอ โอ้โห จะมาช่วยเขาแต่ดันไปฆ่าเขาซะอีก จัดการสามเขาตัวนี้ต่อเลยครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ไง สบายดีหรือเปล่าเพื่อน กัดไป กัดไป เฮ้ยมีสองดิ ขึ้นรูปหัวใจครับผม มีสองตัวแน่นอน อีกหนึ่งตัวอยู่ไหน อุ้ยขวิดกระเด็นเลยครับ เข้ามา เข้ามา กระจุยไหมน้อง เรียบร้อย ตายไปหนึ่ง อีกหนึ่งตัวมาแล้วครับผม มาจากไหน มาจากไหน เข้ามาได้เลย เข้ามาได้เลยไอ้น้อง เข้ามา กัดไป กัดไปโอ้ยไม่ตาย อึดครับผม จิกมัน จิกมัน เรียบร้อยครับ นกตัวนี้ผมตั้งชื่อว่าจีจี้นะครับผม เมื่อกี้ก็เพิ่งจะเปลี่ยนชื่อไป ด้านนี้จะมีคอยาวอีกสองตัวครับผม มาลองดูกันว่าเราจะสู้คอยาวได้หรือเปล่า เฮ้ย คอยาวโคตรเยอะ ทางฝั่งนู้นก็จะมีอีกสามนะครับ ขออัพ damage อีกสักขั้นแล้วกัน เป็นเจ็ดร้อยโอเค damage เจ็ดร้อยนะครับ ปะทะคอยาว กัดคอไป ตีเราโดนไหม มันตีเราไม่โดนนี่หว่าอู้กัดแรงใช้ได้ครับ กัดไป กัดไป จีจี้ลุยไป จิกไป การโจมตีของเราค่อนข้างจะช้านะครับผม ช่วงคอตรงนี้ก็ยังโดนโจมตีได้อยู่นะครับ อาจจะต้องมากัดช่วงหัวไง จิกหัวมันไป จิกหัวมัน จิกไป โอ้โห เหนียวใช้ได้ ไม่ตายครับ โอเค งั้นอัด damage ไปเลยดีกว่า อัดให้สุดเลยแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าจะได้เท่าไหร่ speed เอาไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับผม damage ตอนนี้ได้อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน จิกไป จิกไป โอ้โห อึดว่ะ ไม่ตายครับ เลือดออกท่วมแล้วครับ แต่ไม่ตายครับผม โอ้โห ตายยากใช้ได้ครับผม เรียบร้อย ตายไปเลเวลหกสิบสี่ ไอตัวนี้ต่อเลย กัดไป กัดไป โอ้โห การโจมตีของมันค่อนข้างจะช้านะครับผม อาจจะไม่ตรงจังหวะของเราเท่าไหร่ อารมณ์เราอยากจะให้มันกัดไวๆไง เฮ้ย ตัวที่สองนี่ทำไมตายง่ายกว่าตัวแรกอีกวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย ตัวแรกผมจิกตั้งนานนะครับ เดี๋ยวอัด damage ไปที่ หนึ่งหมื่น ถึงไหมไม่ถึงได้แค่ แปดพันหนึ่งร้อย นะครับผม ลองพี่เต่าดูดิ ชาร์จพี่เต่าไปหูยทีเดียวไม่ตายว่ะ พี่เต่าโหด โหดแล้วพี่ เฮ้ย เราตัวหนักเลยครับผม อัพน้ำหนักไปก่อนดีกว่า น้ำหนักตอนนี้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ทีนี้มาค่ายสองตัวนี้ต่อเลยครับผม เฮ้ย รู้สึกว่าจะมีทีเล็กมาครับ ทีเล็กกัดมันจะตายแล้วนี่ เรียบร้อย เราซ้ำอีกหนึ่งทีครับผม เข้ามาแจมด้วยเพื่อน พี่ขอแจมด้วย เฮ้ย ทำไมตัวเรายังหนักอยู่วะเนี่ย ต้องเพิ่มน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย น้ำหนักไปที่ สองร้อยสิบสอง โอเค ไม่หนักแล้วครับผม ศึกระหว่างทีเล็กกับคอยาวนะครับที่เราต้องเสือกไปเข้าไปลุย ชอบเสือกพี่ชอบเสือกเรียบร้อย ทีเล็กถูกจิกหัวนะครับทีเดียวตายเลยครับผม คอยาวนี่ยังเหนียวอยู่เรียบร้อยไปเลเวลเจ็ดสิบหกเอาละครับด้านหน้ามีคาโน่หนึ่งตัวนะครับผมเตรียมตัวรอความตายได้เลยน้องชาร์จไปทีเดียวตายครับเลเวลสิบสองเอาละครับผมทีนี้เปลี่ยนมาเล่นเป็นตัวดุๆกันบ้างดีกว่านะครับตอนนี้ผมก็จะเลือกเป็น skeleton นะครับซอมบี้ Alpha Rex นะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะโหดหรือเปล่าลองดูแล้วกัน โอเคครับ โอ้โหโคตรเท่เลยครับผมอลังการ ค่า stat เป็นไง มีเลือดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ speed หนึ่งร้อย นะครับ damage ก็หนึ่งร้อยเช่นกันโอเคเดี๋ยว up speed ไปก่อนเลยแล้วกันครับผม speed ไปที่หนึ่งร้อยสิบห้า โอ้วิ่งโคตรไวอะไรจะไวปานนี้ speed เดิมๆนี่ผมว่าประมาณไดโนเสาร์ทั่วไปเลเวล เยอะๆเลยอ่ะหรือไม่ก็อาจจะเป็น speed สักสี่ห้าร้อยเลยนะครับผมสำหรับ speed แค่นี้ ลองไอเต่าตัวนี้ดูดิ กัดไปเบาๆอู้ไม่ตายว่ะ กัดเต่าไม่ตายครับผม เลเวลขั้นแรกของเรา อะไรไอเต่าจะอึดปานนี้เรียบร้อยครับเต่าตายไปแล้วครับผม ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านผมพอดีเลยเนี่ย น่าจะมีซากปรักหักพังของบ้านผมยังอยู่นะครับ เดี๋ยวจะอัด stamina ไปก่อนเลยครับผม อัพให้โหดๆไปเลย stamina ตอนนี้ไป สองพันห้าสิบแปด แล้วนะครับ damage เดิมๆไปก่อนกัดดีโลดีโลไม่ตาย ทีแรกไม่ตายนะครับผมกัดไปกัดไป เรียบร้อยครับกระจุยไป อันนี้อะไรพาราซอสู้ไหมสู้ไหมน้องเรียบร้อย ได้คอมปีแถมมาสามตัวนะครับตามด้วยเอเลน่าสอง ขออัด damage ไปเลยแล้วกันครับ damage จะได้เท่าไหร่ damage ได้ที่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ จะแรงขนาดไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน วิ่งไปก่อนแล้วกันโดโดไปกัดไปลามดูดิอ๋อ โหดใช้ได้เลย โอเคกด C ไม่มีอะไรครับ จัดการคอยาวตัวนี้ต่อ กัดไปทีเดียวดับครับผม ด้านหน้าก็ยังมีบ้านผมอยู่เลยนะครับ ไดโนเสาร์ของผมตอนนี้ก็ยังอยู่เช่นกันนะครับผมแต่คิดว่าตอนนี้ผมไม่น่าจะสู้พวกมันได้หรอกเพราะว่ามันโหดพอสมควร เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้ก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าจะสู้กับพวกนี้ต้องมีเลเวลที่ตันก่อนนะครับถึงจะสู้ได้ เราเก็บเลเวลก่อนดีกว่าค่อยไปลุยกับไดโนเสาร์ของผมนะครับ กัดไปกัดไปเดี๋ยวจะล้างบางไดโนเสาร์ตัวเอง <laughs> น่าจะมันน่าดู อัดเลือดไปอีกเลือดรัวๆไป เลือดไปสามล้านเลยครับผมต้องการเลือดที่ห้าล้านโอเค ตามด้วย damage speed ไม่ต้องนะครับ speed โคตรเยอะอยู่แล้วตอนนี้ เลือดน่าจะใช้เวลานานเลยกว่าจะรีเต็มสไปโนเจอกับพี่หน่อยไหมน้อง กัดไปทีเดียวตายครับผม โดนโหดในบริเวณนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าล้างหมดไปหมดแล้วเวลาเราอยากจะเล่นไอ้พวกนี้เราต้องล้างหมดก่อนนะครับไม่งั้นเล่นไม่ได้ครับผม ไอเคไอเคไอเคเรียบร้อยกระจุย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะใช้เทียบกับ mod อะไรได้บ้างนะครับไม่แน่ใจไม่เคยลองแต่เมื่อกี้ผมใส่ mod ทั้งหมดของผมมาที่ลงอ่ะ มันไม่สามารถที่จะเล่นกับตัวนี้ได้ก็เลยต้องถอนออกหมดเลยนะครับ กัดไปกัดไปกระจุยไปน้อง ค่าพลังของผมตอนนี้ไม่น่าจะสู้กับไจแกโนซอรัสที่บ้านได้หรอก แต่ถ้าเลือดเต็มก็ไม่แน่ครับ damage เราจะได้เท่าไหร่ อัดไปรัวๆดูดิ damage ตอนนี้ไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาไปสู้กับไจแกโนซอรัสที่บ้านดูแล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่าจะสู้ได้หรือเปล่าลองดูก็แล้วกันเพื่อความสะใจของวัยรุ่นนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ผมก็เติมเลือดนะครับให้อัลฟาเล็กโครงกระดูกของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปวัดกันเลยว่าไจแกโนซอรัสตัวนี้นะครับจะโหดขนาดไหนอัด damage ไปอีก damage ตอนนี้ไป หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วครับผมมีเลือดห้าล้านกว่าๆอยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกแกจะโหดขนาดไหนไอ้หนูพาราซอกัดไปก่อนกัดไปก่อน วูดพาราซอตัวนี้ก็ยังตายยากครับผมกระจุยไป ไจแกโนซอรัสรู้สึกว่าจะ passive เอาไว้นะครับ passive ใช่ไหม กัดดูดิสู้ไหมเฮ้ยสู้เว้ยสู้เว้ย สู้ไม่ได้ดิเข้ามาดิเข้ามาดิเฮ้ยมันสู้เราไม่ได้ว่ะ กัดเราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยนะครับไม่น่าเชื่อ อันนี้คือไดโนเสาร์พันโหดของผมเลยนะครับผม สบายสบายน้องเจอพี่บ้างเดี๋ยวคำรามขู่สักที ขู่มันไปก่อนเตรียมตัวได้ กัดไปกัดไปกระจุยครับผม ใจกันโนสลัดนะครับใจกันโนสลัดไม่ใช่ใจกันโนสลัดตายไปแล้วครับผม ฉลามต่อกัดฉลามต่อ ฉลามไม่สู้ครับ แดกไดโนเสาร์ตัวเองแม่งเลยนี่สำหรับน้องๆนะครับที่ชื่นชอบโหมดปกติก็ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าตอนนี้ผม backup save เอาไว้แล้วไม่เป็นไร อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโหมดพิเศษ ไอหมีไอหมีจะเอาช่วยเพื่อนเหรอช่วยเพื่อนเหรอมาดิมา อันนี้ก็เป็นการปะทะนะครับระหว่างไดโนเสาร์โหดๆนะครับ มาเจอกันเพราะว่าไดโนเสาร์ของผมเนี่ยโหดทุกตัวอยู่แล้วไง ไอทีเล็กตัวนี้ก็สามารถสู้ได้แบบสบายๆ ดูเหมือนว่าผมจะกัดหมีไม่โดนนะเนี่ย กัดไปกัดไปเร็ว มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยกัดไม่โดนว่ะ มองไม่เห็นด้วยตัวเราโคตรใหญ่เลยครับ ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย กัดมันดิกัดมันดิเร็ว เลือดลงรัวๆเลยนะครับ กัดหมีไม่โดนจริงๆ ขึ้นไปขี่ไหม หมีผมตัวนี้โหดครับไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ลองใหม่ลองใหม่กัดไปกัดไปเอาใหม่เข้ามาเข้ามาเออมุมนี้แหละกัดโดน โคตรโหดเลยตัวเนี้ยกัดไป ไม่ตายอีกวะเนี่ย ตัวนี้อึดกว่าไจกาโนซอรัสอีกเหรอโอ้โห หมีพันดุเลยเลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย กัดมันกัดมันสู้มันอย่าไปยอมแพ้มันเออไม่ได้เจอแมตช์โหดๆแบบนี้มานานแล้วครับ ไม่ตายง่ายว่ะโอ้โห หมีเป็นอมตะหรือเปล่าวะเนี่ย อะไรมึงจะโหดปานนี้ สงสัยต้องอัพ damage ช่วยแล้วไม่ตายง่าย อัด damage ไปรัวๆเลย ได้เท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะประมาณ สองสาม หมื่นได้ไหมตอนนี้ไป สองหมื่น กว่าแล้วนะครับผม มาหยุดอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสามร้อย นะครับกัดไปกัดไป เหมือนจะไม่มีวี่แววว่ามันเลือดออกเลยนี่หว่าเฮ้ยเริ่มออกลางๆแล้วครับ ตอนนี้เราโดนลุมหรือเปล่าเนี่ยไม่โดนลุมครับตัวต่อตัวอยู่โอเคไหวอยู่ เราก็เกือบตายแล้วนะครับผมโอ้โหหมีตัวนี้สุดยอดเลยว่ะ อะไรมึงจะโหดปานนี้วะเนี่ยเลือดห้าล้านนะครับมันกัดจนเหลือครึ่งเดียวแล้วคิดดูดิ เป็นการสู้ที่สูสีมากๆเรียบร้อยครับ โกโก้นั่นเองเลเวลสามร้อยยี่สิบ โอ้โห โหดแบบสุดๆไอ้พวกตัวธรรมดาพวกนี้กระจอกอยู่แล้ว โดโด้ผมแค่วิ่งผ่านก็ตายแล้วนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าผมน่าจะเข้าไปบุกในบ้านของตัวเองครับ บ้านผมอยู่ในนี้แหละจะมีกองทัพไดโนเสาร์ที่โหดพอสมควรเอาละครับผมและตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านของผมนะครับที่มีแต่ไดโนเสาร์โหดๆแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาอัลฟาเล็กโครงกระดูกอันนี้นะครับมาลุยกับพวกนี้กันเลยดีกว่าว่าเราจะสู้ได้หรือเปล่าแต่ผมว่าไม่น่าจะสู้ได้ครับผม กัดกองก่อนเลยแล้วกันน่าจะเป็นอะไรที่กระจอกที่สุดแล้วอุ้ยเดินอุ้ยกัดหินทีเดียวแตกเลยครับผม กระจุยไป ทำไมอุ้ยโดนชาร์จโดนชาร์จเดี๋ยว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  โอ้แม่งวิ่งโคตรไวแต่ละตัวโอ้โหโดนลุมครับผม ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ไหว มีตายไปหนึ่งตัวนะครับ raptor ตามด้วยนกนะครับผม นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนครับผมมาด้านนี้ต่อเข้ามาเข้ามาเข้ามากัดไปกัดไป โอ้เป็นการบุกถล่มบ้านที่มันมากๆกระจุยไปมาเลียเรียบร้อย ฮะจะเอาเหรอจะเอาเหรอ ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าแสดงว่า damage มันไม่เท่าไหร่ ไม่มีตัวไหนสู้ไอหมีได้แล้วไอหมีโคตรแรงอ่ะ โอ้โหแม่งโคตรไวเลยว่ะไม่มีโอกาสจะได้หนีนะครับสไปโนหนีแล้วครับผม เข้ามาเลยเข้ามาเลย โอ้โหโดน ตามกัดตูดอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ไม่สามารถจะหมุนตัวกลับไปกัดมันได้เลยครับผม ทำไมทำไมทำไมกัดไปกัดไปบิ๊กบอยกระจุยโอ้โหเข้ามาเข้ามา กัดไปกัดไป เฮ้ยกลับตัวไม่ได้ว่ะทำไงดีวะเนี่ย โดนกัดตูดอย่างเดียวเลยครับหนีก่อนหนีก่อนกูบินได้กูบินได้ไอ้น้อง แม่งมันยังตามมาไม่เลิกโอ้โห ปัญหาก็คือมันไม่สามารถสู้เองได้ด้วยดิ ถ้ามันสู้เองได้จะง่ายกว่านี้ กัดไปกัดไปไอตัวเล็กๆเราก็กัดไม่โดนด้วยว่ะ เออมุมนี้กัดได้อยู่โอเค เริ่มทยอยตายกันแล้วครับผมกัดมามาเข้ามาเข้ามาเลย ดีมากกระจุย จะเอาเหรอจะเอาเหรอตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือคาโน่ตัวเดียวนี่ คาโน่นี่โหดใช้ได้เฮ้ยมีเสืออีกหนึ่งตัวครับผม เสือกำลังจะตายนะครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลย เป็นการบู๊ที่มันมากๆนี่นี่กัดไปกัดไปโคตรเหนียวอ่ะไดโนเสาร์ผมอ่ะแต่ละตัวนี่เลือดหลักแสนหลักล้านทั้งนั้นนะครับผม damage ก็มหาโหด damage ทุกๆตัวนี่ไม่ต่ำกว่าหมื่นครับเสือตายไปแล้วครับผมลาเซลตามด้วยคาโน่ต่อ เดี๋ยวขออัพ damage ต่อเลยครับผม damage ตอนนี้ไปแค่ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย เองครับขึ้นน้อยหน่อยสไปโนเมื่อกี้ที่เก่าๆไปไหนแล้วอ่ะ หายไปแล้วเหรอ หรือว่าตายไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยปืนปืน ปืนยิงจากตรงไหน ไอ้ปืนนี่โคตรแรงเลยว่ะเดี๋ยวสไปโนอยู่นี้โอเคเจอสไปโนแล้วครับกัดไปกัดไปเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามาได้เลยกัดกัด กัดไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าเรียบร้อยเสือกระจุย ดีโลก็ตายตามไปเอาละสไปโนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้ถล่มบ้านต่อเลยนี่กัดไปทีเดียวบ้านแตกครับผมโอ้โหสะใจน้องๆที่อยากให้บุกบ้านแน่นอนวันนี้ผมมาบุกบ้านตัวเองนะครับ โหดสุดๆหลังนี้ ถ้าไม่โหดจริงเอาไม่อยู่ไดโนเสาร์ทุกตัวเลือดหลักล้านนะครับ damage หลักหมื่นหลักแสนกันเลยทีเดียวกระจุยไปกระจุยไปวินาศสันทโลเลยโอ้โห เละเทะตุ้มเป๊ะครับผม บ้านเหล็กเราตีได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ย เหมือนจะกัดบ้านเหล็กไม่เข้านะเนี่ย น่าจะไม่เข้าครับผม น่าจะได้แค่พวกบ้านไม้บ้านหินแหละ ตอนนี้รู้สึกว่าไดโนเสาร์ผมจะไม่เหลือแล้วครับบ้านลาบเป็นหน้ากองมาแล้ว ขึ้นถล่มหลังบนต่อเลย ผมว่าเหล็กนี่น่าจะตีไม่เข้าแน่นอนเลย ไม่มีวี่แววว่ามันจะพังเลยนะ โอเคก็เคลียร์ไปแล้วครับสำหรับภารกิจถล่มบ้านตัวเองนะครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบโหมดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ